แมมอยู่ไหนอะ หาแมมก่อน
ป้าจะไปเล่นรถไฟ
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ป้าจะไปเล่น
อ๋อนู่นนู่นหาแมมแมมอยู่ตรงนู้นลูก
ครับงานใหญ่มากคนเยอะมากอุ้ยมีตู้กดตุ๊กตาด้วยครับ
ใช่เห็นตั้งแต่เมื่อกี้
เออเหรอเมื่อกี้น้องภพเห็นเหรอเขามองจากข้างบนใช่ไหม นี่กูตู้กดตุ๊กตา เยอะมากเลย โอ้โห ของกินเพียบ โหน่ากินเนาะ เฮ้ยนี่
มักกะโรนี
ข้าวผัด โอ้ผัดไทย อุ้ยน้องภพ ไข่นกกระทาน่ากินอ่ะ แล้วไม่แพงด้วยนะ เออแบบ10 20 30อะไรเงี้ย
ไข่นกกระทาหวานไหมอ่ะ
โอ้โหป้าคนหิวไหมอุ้ยหอมหอมหอม ทุกคนหอม โอ้ ทอดมันน่ะ
ป้ามันอยู่ตรงไหน
โอ้ของกินเยอะมาก
แค่ของเล่น
นี่ไงของเล่นอยู่ตรงนี้น้องภพจะเดินมาหาของเล่นเหรอลูก แล้วไปต่อคิว
จะเอา หาที่ฟรี ถ้าไม่ฟรีไม่เล่น
ชิงช้าสวรรค์ไหม
ไม่เอาเอาอันนี้ก่อน
เอานี้ก่อนเหรอ
แต่ตอนอันนี้ก่อนแล้วก็ไปม้าโยกอันนั้นต่อ
โอ้
แค่นี้แล้วก็เล่นแค่นี้
ขนมปัง เขาน่าจะเล่นฟรีนะลูกนะ หลายอย่างน่ากิน ขนมปังก็น่ากินขนมปังโบราณใช่เห็นแล้วที่เป็นไส้อ่ะแล้วก็เลยผ่านไม่กินไง โหนี่ เนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยอันเนี้ยย่างๆเหมือนทอดมัน นี่ไงของเล่นนี่ฟรีหมดทุกอย่างเลย
แค่จะเล่นนี้ พอเล่นนี้เสร็จจะเล่นหมุน
ลงทะเบียน เหรอจะรถไฟก่อนเหรอ
มันฟรีไหม
อ๋อก็คือขึ้นได้เลยมั้งรอคิวเนี่ยแหละ รอคิวเฉยๆเลยอะว่างก็ขึ้นเลยอะเออเดี๋ยวพอรอคิวพอเขาหมดคิวนี้เราก็ขึ้นได้เลยนะ
ได้
เล่นฟรีหมดทุกอย่างเลยครับ
พอเล่นอันนี้เสร็จหนูจะเล่นนั้นต่อ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวน้องภพต้อง
แถวแบบแถวแตกแล้วอะ
พอมันจอดปุ๊บนะเราก็ขึ้นเลยนะครับโอเคไหม น้องภพบอกน้องภพเล่นอันนี้เสร็จน้องภพจะไปเล่นอะไรนะรถไฟเสร็จแล้วอะ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์หรือม้าหมุนเอาดีๆ
ชิงช้าสวรรค์นั่นแหละ
เอาเหรอโอ้โหเอาชิงช้าสวรรค์เหรอ
ใช่
เขาจะไปชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่ม้าหมุนนะ
แม่พอชิงช้าสวรรค์เสร็จหนูจะไปดูว่ามันมีอะไรที่มันแบบ
อ๋อ
เอ้ยเหมือนหนูเจอที่ทาสีอะเดี๋ยวจะไปทาสีเล่นร้านเลยเล่นร้านนั้นเลย
ที่น้องภพมีฟิล อ๋อเออ อ่า
โอ้
พบครับพอเล่นรถไฟเสร็จแล้วก็ชิงช้าสวรรค์เลยใช่ไหมครับ
ใช่
โห
อยากเล่น
แล้วขึ้นได้หมดเลยไหมอันเดียวกันใช่ไหม
ขึ้นได้หมดเฮ้ยอันเดียวกันไม่ได้อะน่าแม่น่าจะขึ้นกับน้องภพแต่ป้าขึ้นกับพี่พล
อ๋อเหรอ อ๋อ เมื่อกี้เขาถามเขาแล้วไหมหรือว่าไม่อะก็ต่อคิวไปเฉยๆอย่างนี้
ฮะ ก็ต่อคิวอ่ะ
อ๋อเหรอนึกว่าเขามารันคิวอะไร
ไม่รันคิวอะไรครับก็ต่อ
เอาต่อไปอย่างนี้เลย
อยากไปเล่นระบายสี
คล้ายๆที่
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะ
อย่างนั้นเลยเนาะ
ดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์แลนด์ต่อคิวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะ ว่ามันจ่ายตังอะไรมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเออ
จ่ายตังค์ไปแบบเหมาเลยทีนี้ต่อคิวกันนะเหมือนดิสนีย์แลนด์เลย
ใช่ เออ
แต่อันนี้ฟรีนะไม่จ่ายตังค์
ไปเล่นอันนู้นต่อ
อันนี้คือแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะ
อยากเล่นระบายสี
เอ
ขึ้นอันนี้เสร็จแล้วก็เล่นระบายสีต่อ
อน้องภพไปขึ้นกับแมมโอเคไหมเนี่ย โอ้โหน้องภพก็อยากขึ้นชิงช้าสวรรค์ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วใช่ไหมล่ะ
ก็อยากเล่นระบาย
เนี่ยขึ้นมาข้างบนได้เลยนะ
ได้ครับ
เหมือนบอลลูนเลยเหรอสูงประมาณบอลลูนเลยเนาะ บอลลูนประมาณเนี้ย
ใช่ บอลลูนมาอยู่ข้างหลังแม่มอะ
<laughs> บอลลูนอยู่ตรงที่น้องภพขึ้นเมื่อกี้ไง
เอ้า นั่นไงเห็นไหม
นั่นแหละนั่นแหละ ไกลถึงคิวน้องภพแล้วครับนี่พี่เขาขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้ใกล้หรอกถึงแล้ว
จะถึงแล้วเนี่ยอ๋อถึงเราแล้วนะ โอเค อ้าวได้ขึ้นแล้วครับไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันค่อยๆไปบึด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 อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันใช่ไหมครับ
น่ากลัว ไม่น่ากลัว แต่จะไปเล่นระบายสี
แต่ระบายสีดูแล้วอาจ จะไม่ฟรีนะลูก มั้งนะไม่รู้เนาะเดี๋ยวต้องไปถามเขาเดี๋ยวป๊าไปถามให้ ป๊าขึ้นต่อเราเลยอะน้องภพอยู่ถัดจากเราเลย โอ้ขึ้นมาแล้วว้าวไม่ต้องกลัวเพราะว่าเหมือนบอลลูนเลยใช่ไหม โอ้วิวด้านบน นี่ถ่ายวิวด้านบน อ้าวพี่พลป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊ากับพี่พลอยู่ต่อจากเราเลยลูกนี่วิวข้างบนนะคะทุกคน อ๋อโหนู่นไปถึงข้างหน้าเลยมองเห็นไกลถึงข้างหน้านู่นเลยอ่ะ ไงวิวข้างบนเย็นเนาะลมเย็นเนาะลูกเนาะ ใช่ไหมลมเย็นไหม
มองเห็นด้วย <laughs> สั่นหนูตกใจเลย
สูง <laughs> ไม่ต้องตกใจสูงโอ้ตอนนี้เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะคะ เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์เลย อยู่ที่งานบึงบอระเพ็ด festival ใช่ไหม ป๊าป๊าอยู่บนหัวเราตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ป๊าป๊าอยู่บนหัวเราเราจะ
จะถึงคิวเราลงแล้วมั้ง
ยังครับเอาให้รอบเดียวเองเหรอไม่น่านะ จะเป็นรอบๆเขา นี่ไงป๊าป๊านี่น้องภพป๊าป๊านี่
ป้า
นี่วิวคนเยอะมากนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือวิวข้างบนนี่คือสูงนู่น เราขึ้นสูงเท่าบอลลูนใช่ไหม เท่าไหม ประมาณนั้นเลยเนาะ
น่าจะประมาณ
เท่าบอลลูนเลย โอ้ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันก็แค่นี้หรอก ชิงช้าสวรรค์น้องภพไม่ได้ขึ้นนานแล้วล่ะ นานแล้วที่น้องภพไม่ได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์น่ะ โอ้ลมเย็นลมเย็น นี่ป๊าป๊าโผล่มาอีกแล้ว
ตาเราลงยัง
เดี๋ยวเขาก็เปิดแล้วถ้าถึงตาเดี๋ยวเราก็ โอ้อยู่ข้างบนชิงช้าสวรรค์นี่ก็สวยจังเลยเนาะลมเย็นดีจังเลยนะครับ
สนุกจัง
สนุกไหมสนุกไหม
อยู่ดีๆก็สนุกเฉยเลย
อยู่ดีๆก็สนุกเฉยเลย <laughs> นี่มองเห็นบอลลูนนะข้างล่างด้วยล่ะ ที่น้องภพเคยไปถ่ายรูปมาแล้วนะ เวอร์มันโดนเชือก
ป๊า
<laughs> รอบนี้คือเขาให้เราขึ้นลงอยู่หลายๆรอบ ว้าว โอ้วิวด้านบนสวยนู่นเห็นบอลลูนด้วยน่ะ บอลลูนหมูเด้ง เห็นบอลลูนหมูเด้งด้วย บอลลูนเต่าก็ขึ้นแล้วน่ะบอลลูนเต่า
แล้วแม่รู้ไหมว่าหนูอยากเล่นระบายสีที่สุดแล้วเพราะมันเป็น โคตรสนุกอะจินตนาการ
เหรอโคตรสนุกใช่ไหม
มันไม่ใช่จินตนาการก็วาดตามเขา
อ๋อ นี่บอลลูนยักษ์ที่น้องบอลไปขึ้นมาเมื่อกี้นะอันนู้นเลย ตรงโน้นด้วยนะน่ะโอ้โห บอลลูนเต็มเลย นี่ป๊าป๊ากับพี่พล ว้าเดี๋ยวก็ถึงคิวเราลงแล้ว
แล้วปรับอะ
ปรับก็ลงเหมือนกัน เราอะขึ้นก่อนเลยเราต้องลงก่อน
แล้วป๊าอยู่ชั้นสีแหละสีขาว
น่าป๊าน่าจะอยู่บนหัวเราเดี๋ยว
โอ้สนุก
ว้าววิวสวยมากวิวสวยวิวดีมากๆเลย
ป๊า
วิวดีมากๆเนี่ยป๊าป๊าอยู่ข้างหลังเรา วิวสวยเนาะข้างบนอะ ป๊าอยู่ตรงไหนนะ
สูตรนั่นอะ
ตูดแม่มโอ้ยใช่แหละ ว้าวเป็นไง เพื่อนๆวิว โอ้วิวด้านบนนี้คือสุดยอดมากๆ
The wheels on the bus.
ว้าวบรรยากาศดีมากๆเลยเย็น รอบหนึ่งไม่เร็วนะแบบนานเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
มะนาวก็ได้ครับ
มะนาวนาวแก้วหนึ่ง
อ๋อมะนาวเหรออ๋อไม่เอาซาสีอะ
ฮะ
เอาได้อะไรก็ได้อะไรกัน
เอาซาสีก็ได้ครับ
อะไรก็ได้
เดี๋ยวลองซาสิ ยำมอง ยามองยามองเนี่ยน้องคนนี้รู้ภาษาอังกฤษ
เหรอมันเป็นยาหม่อง
อย่ามองซาสีมอง
เหรอ แล้วมันจะซ่าๆงั้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวล้างนี้ก่อน
มิ้นโห
จับ
ยามองผสมครบ
อ๋อมันเป็นยาหม่องผสมโค้ก <laughs> พี่ก็บอกยาหม่องผสมโค้ก
ส่วนมากเด็กๆเขาก็จะเรียกกันอย่างนั้น
<laughs> เดี๋ยวเขาจะอัดเครื่องบินอีก
ทั้งหมด70 บาทครับ
อร่อยใช่ไหมซาสีเหรอ
เอาไง
ครับ
สาสี อย่ามองเลยจริงๆ
เอาไหมครับเอาไหมครับ
จริงน้องเหมือนยาหม่องเนาะ
ใช่
ยาหม่องเปรี้ยวๆ
เอ้ย
ชูครับในชู
<laughs> ค่ะน้องพบจะกินน้ำซาสี เป็นไงลูก
อร่อย
เหมือนบ๊วยเหมือนบ๊วย
มันหวาน
ดูพี่พลดูหน้าพี่พลดูหน้าพี่พล
เออบ๊วยบ๊วย ดูหน้าพี่พล ซาสี <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รสชาติแปลกใหม่ ผมอยู่หน้าหัวรถจากสถานีรถไฟนครสวรรค์
อ๋อ
อ๋อร้านอยู่หัวรถจักรหน้าสถานีรถไฟ
วันหลังอยากจะตามไปชิม
โอเคค่ะ
หาทานยากแล้วนะครับน้ำแบบนี้
เขาอัดโซดามันก็จะซ่าเลยนะ
เฮ้ยเอาแล้วลูกเอาแล้วลูก
<laughs> หมดหมดหมด
กินอีกอร่อย
<laughs> ไปอร่อยใช่ไหมล่ะ มันซ่าใช่ไหมอย่าดูดเยอะนะ เพราะว่ามันจะเย็นเจี๊ยบ เยอะเย็นเย็น เย็นเจี๊ยบเลยอร่อยไหม
อันนี้ครับอยากกินสายไหม
จะกินทำไมอีกโอ้โหไอติมเรื่องไม่พอกินทำไมเหรอครับ
อยากกินเธอ
เหรอ เด็กเดี๋ยวกลับกันแล้วเนาะกลับกันแล้วใช่ปะโอเค เดี๋ยวไปแวะซื้ออะไรของกินนิดหน่อยแล้วก็กลับละน้องภพก็กินอะไรอ่ะทางนู้นอ่ะมีตั๊กแตนทอดด้วยนะ มีซูชิ
เอาตั๊กแตนทอดก็ได้อยากกิน
นั่นเหรอนี่มีไอติมกะทิสดด้วยเนี่ย เนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไอหนูไม่กินแล้ว
เออเนาะเนาะน้องภพกินเย็นไปแล้วอะเนาะ
จะเอา เอา อะไรนะตั๊กแตนทอด
อ๋อ เขามีคอนเสิร์ตด้วย
แล้วบ้านน้องอยู่แถวไหนจะรัก
คอนเสิร์ต
ไหมครับ
โอ้แปลว่าคนเยอะมากเลยลูก ยิ่งมืดยิ่งคนเยอะอ่ะดูดิเยอะมากๆเลยอ่ะ คนเยอะมาก เพียบเลย
ใหญ่และตั้งได้นะ
โอ้น่ากินน่ากินไส้ทะลัก นี่น่ากินไหม เนี่ยน่ากินดี เอาไส้อะไรบ้างดีลูก
สองถาดเนี้ยนะครับ20 บาทนะครับ ส่วนด้านเนี้ย15 บาทครับ มีนมฮอกไกโด ใบเตย อันนี้จะเป็นฝอยทองนะฮะเดี๋ยวทำฝอยทองให้มะพร้าวอ่อนชาไทยครับ ช็อกโอริโอแล้วก็นึกสนุกเลยครับ
อ๋อ
ฝอยทองหนึ่งครับ
หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ครับได้ครับ
โอริโออ่ะหนึ่ง
ไปสิ
อันอ่ะ
โอ้อันนี้เพิ่มหนึ่งครับ
ครับพี่
มันใหญ่มาก
แล้วก็ใบเตยชิ้นหนึงนะครับ
น่ากินไหมน่ากินเนาะน้องภพเนาะตรงนี้เสียงดังมากโอ้โห
อยากกินน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ เลย 3 ชิ้น ขอบคุณมากนะครับ
โอเค ไปได้แล้วครับไปอันนี้ก็น่ากินน้องเขาอยากกินขนมจีบไหม
ขนมจีบกินก็ได้นะ
ฮะ
มีหมูสับหมูแดงถั่วดำไส้เค็ม
อ๋อ
กล่องละ25
อันนี้ด้วย
เอาคล้ามาเลยค่ะกล่องหนึ่ง อย่างละลูก
แม่
ฮะ
จะเอานี้ด้วย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่ไง
ลูก30
เออเอา30 บาทตรงนี้ดังมาก พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ ต้องตะโกนอ่ะโอ้โห ต้องแบบว่าแข่งกับเสียงเพลงมาก เอาเต้นแล้วเต้นแล้ว เออพ่อค้าอารมณ์ดีมากเลย อยู่ตรงนี้ไม่เต้นไม่ไหวแล้ว <laughs> อยู่ตรงนี้ยังไงก็ต้องเต้น ดังมากขนมจีบซาลาเปา พี่ธัญญา เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
โอ้อันนี้ก็
ขายดีมากน่ากินมากทุกอย่าง
โบราณ
กินอยากกินน้ำพบอยากกินน้ำชาสีใช่ไหม น้ำยาหม่อง
มันไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอหมดแล้วเหรอ น้องภพอยากกินอะไรบอกเพื่อนๆดิ
ไข่นกกระทามีให้กินไหมอ่ะ
ไข่นกกระทาเหรออ๋อ
มีไหมอ่ะ
ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวบอกนะแม่ก็จำไม่ได้แล้วตอนมามันก็มีอยู่นะเดี๋ยวคอยมองแล้วกันนะถ้าเจอ โอ้คอนเสิร์ต
จะกลับบ้านแล้ว
คนนครสวรรค์ทั้งจังหวัดอยู่ที่นี่หมด คนพิจิตรเราก็มาเนาะ
แดง
อะไรอีกอะลูก
ฮอทดอกแดงอยาก
ฮอทดอกแดงทอดอะเหรอ เอาแบบไหนลูกเอาแบบเเป็นท่อๆใช่ไหมหรือเป็นเส้นอย่างนี้
เอาเป็นเส้นแบบนี้
ขายยังไงคะ ชีสไหมอร่อยดีผงชีส
เอาชีสก็ได้
ไม่เค็ม น้องภพครับเอาไหม โชว์ พี่แดกมาวัน เรียบร้อยได้แล้วครับ ตรงนี้แบบว่าเสียงดังมากอยู่ตรงเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยคือไก่นกกระทาเอ้ยไก่วะ นกกระทาเฉยๆไม่ใช่ไก่นกกระทา แล้วมันไข่นกกระทา <laughs> อันนี้ซื้อไส้กรอกให้พี่พลนะครับซื้อไส้กรอกให้พี่พลนะ โอ้ ควันขโมง โอ้ลูกชิ้นนี่ก็น่ากินมากเลยอ่ะโอ้กรอบด้วย
กำลัง
โอ้ยของกินแบบทั้งงานเลยนะเพราะของกินเยอะมาก
ดูดเลย เดี๋ยวมันจะเย็นเกิน โอเคพอแล้วกำลังดี พอแล้ว เดี๋ยวเย็น
ยกไม้เอาครับตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้วนะน้องภพเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเรือกลับ
ใช่หนูกลัวจระเข้นี่แหละ
กลัวจระเข้เหรอ
ระหว่างตอนหนูขึ้นจระ
เราไม่น่าเจอจระเข้หรอกนะ
ทางนี้มาทางนี้ป๊าป๊าจับพี่พลด้วยระวังคนอุ้ยมีคลองโอ้โหนี่ไงในที่สุดก็ถึงทางกลับท่าเรือแล้วครับโหปลาดุกฟูก็น่ากินมันมีเวทีข้างในอีกอ่ะ
ลำวงย้อนยุค
โอ้ใช่มันมี
ไปลำวงกันไหมเราอะ
<laughs> ลำวงมันลอยกระทง
ไม่ใช่เพลงนี้แล้วไม่ใช่
อันนี้ของกินเต็มรถเลยทีเนี้ย กินไงกันหมด
กลับบ้านครับพี่น้องนู่นเนี่ยที่เรา